ครับ วันนี้เรา เราพามาอีกจุดหนึ่งของสัตหีบนะครับ หาด นางรำหาดนางรอง จะติดติดกันนะครับ นะครับ วิวท้องทะเลเกาะแก่ง เกลียวคลื่น ครับคลื่น สาดซัด ก็สวยครับเงียบสงบ วันธรรมดาคนน้อยนะครับ แล้วเราก็จะ รีวิวให้ดูกัน ท้องทะเลอันเวิ้งว้าง เสียงคลื่นกระทบโขดหินนะครับ ครับโอเคครับวันนี้เราก็มารีวิวกันเท่านี้ก่อนนะครับ